สวยงามทองอลามทั้งองค์เลย คนมากราบไหว้กันเยอะมาก ที่นี่มีทำบุญให้อาหารปลาด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านแรกที่เราจะพามาวันนี้ก็คือ สามเก้า คาเฟ่ อืมเข้มข้นมาก หอมช็อกโกแลตสุดๆ ถึงแล้วร้านกุ้งเป็นเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวเองค่ะทุกคน One Day Trip ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีที่ไหนน่าเที่ยวหรือมีร้านไหนน่ากินตามคลิปนี้มาได้เลยนะคะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ วัดพังม่วง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดด้านในสวยงามมีพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีพญานาคสวยๆ องค์ใหญ่ ๆ แบบนี้ให้กราบไหว้บูชากันด้วยนะคะ ที่นี่มีองค์พญานาคสวยๆ มากมายเลยค่ะ สวยงามทองอลามทั้งองค์เลย คนมากราบไหว้กันเยอะมากขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกป้องคุ้มครองนะคะ
ในโอกาสนี้จะเชิญนะครับ
เด็กๆในวัดนี่ก็น่าเอ็นดูกันซะเหลือเกิน
ในวันนี้ก็จะก็ขอเชิญเชิญนะครับ
บรรยากาศด้านในร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมง คนก็เริ่มเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เยอะมาก ด้านในถือว่าบรรยากาศดีเลยล่ะค่ะ ที่นี่มีทำบุญให้อาหารปลาด้วยนะคะ นอกจากให้อาหารหมาก็ให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ อันนี้คือทางเข้าให้อาหารปลาคาร์ฟแล้วก็คาเฟ่
Okay.
โอ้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  อุ๊ยบรรยากาศสวยอ่ะ ร่มรื่นมาก ด้านในสวยงามมากเลยค่ะทุกคน อารมณ์เหมือนคล้ายๆสวนหย่อมสวนต้นไม้มีดอกไม้นานาชนิดมากมายเลย เจอแล้วค่ะ ทางเข้าคาเฟ่แล้วก็บ่อปลาคาร์ฟ อุ้ยมีปลาเยอะมาก สีสวยๆทั้งนั้นเลย
One hour later.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านแรกที่เราจะพามาวันนี้ก็คือ สามเก้า คาเฟ่ เป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ แค่ประมาณน่าจะ สาม เดือนเท่านั้นเอง แต่ว่ากลายเป็นร้านดังร้านฮิตในจังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้ว ใครยังไม่เคยมาต้องดูคลิปนี้นะคะ
อยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยาก
จริงๆ ด้านในก็ยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ถือว่าแวะมาเที่ยวกันได้แล้วค่ะ ร้านบรรยากาศดีเลยค่ะทุกคน ด้านในสูงโปร่งกว้างขวาง แล้วก็ตกแต่งสวยงาม เมนูช็อกโกแลตเย็นค่ะ เป็น signature ของที่นี่เลย ที่นี่เขาเป็นโรงงานช็อกโกแลต ทำช็อกโกแลตเองนะ อืม เข้มข้นมาก หอมช็อกโกแลตสุดๆ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ มาแล้วก็ต้องสั่งนะ อีกตัวตัวนี้เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะ อุ้ยหอมมาก ช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วก็ยังหอมมิ้นท์มีความเย็นๆอีกด้วย อันนี้สีสวยอ่ะ อะไรช็อกสตรอเบอรี่ปะ <laughs> ต้องลอง อืม สตรอเบอรี่ปั่นนมสดสมูทตี้ อร่อยมากเลย ทำไมทำเครื่องดื่มได้อร่อยทุกเมนูขนาดนี้คะ ที่นี่เขาผลิตช็อกโกแลตเองนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตของร้านเขาเลย จะมีเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องชิมนะมาถึงแล้ว
A few moments later.
หลังจากอิ่มอร่อยกับของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆกับร้าน สามสิบเก้า คาเฟ่นะคะ เราจะพามากินอาหารต่อกันที่ร้านกุ้งเป็นค่ะ อยู่ติดกันกับร้าน สามสิบเก้า คาเฟ่เลยสามารถเดินมาได้เลยนะคะ กินซีฟู้ดกันดีกว่า <laughs> ถึงแล้วร้านกุ้งเป็นเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวเองค่ะทุกคน ภายในร้านกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีที่ให้เลือกนั่งหลายโซนเลย จะมีตั้งแต่โซนทางเข้านะคะ โซนห้องแอร์ แล้วก็ไปจนถึงโซนริมน้ำเลย ริมน้ำนี่คือถ้ามาตอนเย็นๆบรรยากาศดีมาก แต่ถ้าอย่างตอนนี้แดดร้อนนั่งไม่ไหวนะคะ อิ่มแล้วค่ะ ร้านเจ๊เหนยกุ้งเป็น <laughs> จริงๆอ่ะอยากจะพาทุกคนไปกินอีกร้านหนึ่งนะคะ อยู่ในละแวกนี้เหมือนกัน ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่เดี๋ยวขอเวลาพักท้องย่อยแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวพาไปต่ออีกหนึ่งร้านสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีคล้ายๆหมูกระทะ จากร้านเจ๊เนยกุ้งเป็นเนี่ย เดินทางไปต่ออีกประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวพาไปค่ะ เย่เย่จบลงไปแล้วสำหรับ One Day Trip ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มท้อง อิ่มของหวาน อิ่มทุกสิ่ง <laughs> ใครที่เป็นสายมูสายเที่ยวสายกินนะคะ กดติดตามช่องเราเอาไว้ได้เลย คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน พาไปกินอะไรบ้าง ติดตามกันนะคะ